ร้าน EAT Shabu เป็นร้านที่ให้บริการในช่วงวันเกิดกับเรามาหลายปีแล้วครับ แต่ว่าวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นี้จะให้บริการเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ยังมีสาขามุกดาหารเหลืออีกที่นะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นการส่งท้ายไปกับร้าน EAT Shabu ด้วยคลิปวันเกิดโอโชนะครับครบรอบ 10 ขวบ ติดตามชมกันได้เลยครับ
เสียดาย
รู้แต่ว่ามันแชร์แบบเอา ดูไม่ได้
เอาของเบียร์นะ อืม
อ่า มีมือแกะนะครับ
ตั้งแต่โดนย่ายก็เลยให้
มันจะเจ้าของวันเกิดนะครับอ้วนอ้วน
เบียร์ต่อไปคือต้องกินของอะไร
เด็กอ้วน พุ่ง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 
เฮ้ยมันก็ขายมันมา บอซื้อแบบสเปรย์วันนะสามคน
เอาไข่ดิบไหม
ไอ้พี่เคเอา QR code มาสแกนด้วย
เอาไข่ดิบไหม
รู้สึกไม่ค่อยหิวยังไงก็ไม่รู้ ที่กินข้าวตอนบ่าย2 บ่ายโมงกว่าหรอก
ลืมไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สั่งอะไรเพิ่มอะไรนะเพิ่มลูกชิ้นไหม เรื่องมากินตอนแรก เอ้ยที่ใส่น้ำจิ้มเหรอของพี่เบียร์ไม่เห็นมี
ก็ตั้งหรอก
อ๋อ
ปล่อยให้ลูกกินข้าวโพดก่อนตอนแรก
นะฮะ
เดี๋ยวมันเหนื่อยตั้งใจมั้ย
อันนี้ปล่อยให้เบียร์เต็มข้างในแล้วเบียร์นะ กินก็ทำอย่างนั้นเออ ที่เราอยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละมันตั้งให้ birthday ให้ เราก็เลยยิงมา
ว่าพี่โบจะได้ใส่หน้าคนดู แล้วก็จะ ไอ้ ปลาจะผมไปถึงแต่แล้วก็ ว่าจะเกมแต่ว่าจะแต่ก็รู้ เขากับเพื่อน
อย่าให้มันย้อยใส่ตัวเองนะ
จะได้
Happy Birthday โอโชนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออ
ดูมาได้ Happy Birthday เฉย
ยังพอแล้วเหรอ พี่โชทำภาพออกมาดิ
บอกแล้ว ร้องเร็ว Happy Birthday โอโช
จุดจุดจุด
Happy Birthday to you
เออ
Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday
ทำหน้าตา
โอโชโชโช
เอาถือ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 เค้กด้วย
เอาตา Happy Birthday แล้วตา
ถือแล้วหนูถือแล้ว หนึ่งสองสามลองยิ้มยิ้ม
อันนี้มันตั้ง8 ขวบเลยนะคะแม่
ช่วยกันต่อ
เอาพี่โอยิ้มด้วย ยิ้มแต่ยิ้มยังไงเร็วเร็ว
อ่านะเลย
ยายถามว่าเอากี่ใบเอาใบเดียวพอ
พ่อกำลังจะมาบอกถ้าเกิดตรงหน้ายาวกว่านี้นี่ใช่เลยนะ
อุ้ยแม่ร่วง อันนี้ถ่ายรูปให้ลุงเบียร์
ถ่ายคลิป
อันนี้คลิปแล้ว
ได้ลุงเบียร์มอบให้ครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งให้ได้นั่งก่อน
อ้าว
เดี๋ยวยังพูดเนี่ย ทำมา
รักกันเนาะ รักกันเนาะหนึ่งสอง
จับมากับลุงเบียร์สิ ขอบคุณครับด้วยดิ จุ๊บจุ๊บลุงเบียร์ด้วยดิ
ใช่เนาะ
สงบศึกกันชั่วคราว
อ้าวไป
เอาคือเอาเนี่ย
เอาน้องที่โอไปมอบให้ดูดิ จุ๊บน้องด้วยเอา อายุมอบดิ มอบให้พี่มอบให้พี่เร็ว มอบให้พี่เร็วพี่ก็รับดิ
เหมือนเล่นด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวมา
เดี๋ยวใครสั่งมาตรงนี้
บีมบีม
ของบิมเหรอ
ก็ของยายของยาย
ไอ้น้องที่โอมารับมานี่กับลุงเบียร์เร็ว
เอา แล้วสตอของ เดี๋ยวเราจะ
กินสั่งสตอสองอันเนี่ย
พี่โอมารับลุงเบียร์
นี่สตอ
กินกินเออกินเดี๋ยวค่อยสั่ง
พี่โอมารับกับลุงเบียร์
พี่โอมารับกับลุงเบียร์เร็ว
เดี๋ยววิดีโอได้เอารูปด้วย
อันนี้คลิปนะหนึ่งสองคลิป ขอบคุณครับด้วย จุ๊บลุงเบียร์ด้วย
แล้วว่าถ่ายรูปให้ใช่ไหม
มีแต่หนวดโกนหนวดบ้างนะลุงเบียร์
ต้นหนวดเอารูปด้วยรูปด้วยอันนี้
ตีเซาชีส
พี่โชว์ช่วยดูหน่อย ตัวนี้นะครับ
เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูปให้
น่ารักจังเลย
มันคือซูเปอร์แพนด้า
แพนด้าเหรอ
ซูเปอร์แพนด้า
ไม่เชื่อก็ลองอ่านเลยไม่เชื่อก็ลองอ่านเลย
ได้แพนด้าด้วย อ่า เออ
หมาย
ไม่ที่ร้านนั้นนะมันเหลือแต่พวก